Listen to the stereo tonight, tonight, tonight. 早く Let's play a game.
โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะฮะกับผม Nonana เองนะฮะวันนี้ก็มาเล่น Minecraft ต่อกันเลยนะถามว่าทำไมอยู่ตรงนี้ได้ไงนะฮะคือ ผมอัดไป สักสามนาทีนะฮะก็รู้สึกเซิร์ฟจะ delay ก็เลยต้อง นะมาอัดตรงจุดนี้แล้วกัน อุ้ยตัวเต็มไปหมดเลย โอเคเราวับกับเรือที่เราขับมาก่อนนะฮะ โอเค ชุบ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  โอเคเราก็เอา waypoint ออกเลย ดีเลยทิ้งครับ ฮะเราจะบุกไปเรือใหญ่กัน อืมย่อ เรือใหญ่มันจะไม่ค่อยดีตรงนี้แหละครับมันจะกระตุกกระตุก เวลาขับนะฮะ อ้าวลืมต้องกด เค ก่อน กูตั้งปุ่มไว้เป็นอะไรวะเนี่ย Control นี่ เดี๋ยวเป็นดอกจันแล้วกัน ชื่อยังไม่ได้แดกหรอก อุ้ยมีทั้งเกียวตันโอเคมีทั้ง creeper ด้วยนะฮะ waypoint ติดไว้ก่อนนะฮะ มั่วๆไป เดี๋ยวเราก็ โดดลงอ้าวอีห่าโดดลงที่ผิดแล้ว อุ้ยตายเลย ไอ้บ้า กูตาย เค waypoint นะ ว้าวกันไปเลยนะฮะก็ part นี้บุกเลยยาวๆเลยนะครับ โอเค ลงบันไดแบบนิ่มนวลมั่งนะฮะ อืม โอ้ไม่ได้แดกหรอก เออได้สกัดกินโจ๊กได้สกัดกินโจ๊กได้สกัด เออนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเพราะติดดินนะฮะ อย่าบอกนะลืมเอาที่ขุดมาเอ้ากูตาฝาดไอ้กูมองไม่เห็นเองนี่หว่า ขอโทษ นะ โอเคอุ้ยอุ้ยจะไฟเหรอจะไฟ เราก็ทุบทิ้งไปฮะ โคบี้หรือเปล่า ไม่รู้เปิดกล่องอย่างฉับไวครับ เนี่ยก็เอาหินเก็บไปเพื่อสนรวมกันไม่ได้นะ ไอ้หาเอ้ย โอเคแล้วเราก็กลับ มาเรือนี้เรือเดิม นะครับ จังหวะนี้ เรือมันซ้อนกันนะฮะ เจนแมปได้เหี้ยมาก บอกเลย ทางดีๆมีกระโดดขึ้นก็ไม่ขึ้นว่ากู นะฮะมันเจนแมปได้เหี้ยมากนะครับ จังหวะนี้โอ้ไป เขาก็ลงมา อืม กล่องอยู่ไหนวะ หากล่องอย่างเร่งรีบ ย่องตบทุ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 บ ได้สิวะ โอเคปั๊มยาวๆครับจังหวะนี้ แต่เราไม่มีผลอะไรสักอย่าง ทุบหน้าตบหน้า headshot headshot อุ้ยยังเหลืออีกตัว ยังเหลืออีกตัว ขอขุดก่อน อุ้ย ขอขุดก่อนดีวะ เฮ้ยไม่งั้นมันก็เกิดได้เรื่อยดีวะ นะ อืมอืมอืมตบหัวตบหัวตบหัว ตบไปเออ เซิร์ฟ delay แล้วนะฮะ โอเคก็ เยี่ยมกล่องขาวกล่องขาว กล่องขาวนี่กล่องเงินหรือเปล่าฮะไม่รู้ก็ ขอผู้รู้ด้วยนะฮะ อืม โอเคมีอันไหนเรายังไม่บุกอีกไหม นี่ก็ปล่อยมันไปครับ อ๋อเรื่องนู้นครับเรื่องนู้น โอเคเรา waypoint กลับเลย โอเคนะก็ขอเวลาสักครู่ไปรีเซิร์ฟก่อนนะโอเคกลับมาอีกรอบนะฮะก็ไปกันเลย ฮะ map ใหม่ก็ต้องมานั่ง gen map โอ้ย แถวนี้เรือค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ลุยลุยไปเลยนะฮะรู้สึกจะติดทราย ลูกยาลูกยา โอเคมาจอดเรือโจรสลัดก่อนนะฮะ นี่ โอเคเราจะรวมกล่องไว้เปิดที่บ้านทีเดียว นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล กด X ก่อน อืม ตีเรืออ้อมกลับไปครับอ้าว งับ อุ้ยแหลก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 จุงแหลกจริงแหลกจังครับ ดอกจัน โอเค เราลงบันไดดีๆบ้างดีกว่านะฮะ เดี๋ยวตายหาเอา ลืม set waypoint ไว้ก่อน waypoint waypoint delete ไป เวนี่ waypoint ครับเงี้ยปึ๊บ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 แน่ โอเค back to game นะฮะช่วงนี้ก็ไอ้ตองไม่ค่อยได้มาครับก็ไม่ได้ชวนมันนั่นแหละ ก็เข้าใจไหมมันแบบ โอ้ยโจรสลัดมึงโจรสลัดเหรอ จะขอโจรสลัดเหรอ ปวดทิ้งไหมครับอืมครับ เค waypoint last day teleport ไป อุ้ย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 ใจเย็นดิครับ แน่ น่า โอเค เออเรามีลูกธนูเยอะแยะ เราใช้มั่งก็ได้ นะฮะแต่ไม่ใช้ดีกว่านะฮะ ก็ปล่อยมันไว้งี้แหละ โอเคเราต่อบล็อกไว้เรือนู้น ชึบชึบค่อนข้างสบายครับแบบนะ ไม่เหมือน Survival ที่เราเล่นอยู่คนเดียว ของตกของตกเยอะแยะยิบหายเลยนะฮะมันค่อนข้างน่ารำคาญ โอเค ตรงนี้ก็ทุบทิ้งไป ได้กล่องมาเยอะแยะนะฮะ J waypoint แล้วก็ teleport กลับบ้าน นะฮะก็ตรงนี้ก็ทุบไป อุ้ยอุ้ย ชึบ อ่า โอเค เรากลับบ้านดีกว่านะฮะ เรือ ไอ้กล่องค่อนข้างได้เยอะแล้ว เอาชิป บ้านเราอยู่ไหนวะ ขอดูก่อน โฟมหนึ่ง สีอะไรวะ โอเค กลับเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวก็พอถึงบ้านเดี๋ยวผม ตัดไป ตัด เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงบ้านเลยนะฮะ โอเค เนี่ยจะถึงแล้ว จริงๆไม่ไม่ต้องตัดก็ได้ ฮะ โอ้ ทะเลแสนงาม ท้องฟ้าสดใส มองเห็นเก่งใน ลอยอยู่ในทะเล โอเค เราจะจอดเรือไว้ตรงนี้แล้วกัน ดอกจัน ออกมา โอเค โป้ง ป้อง อีกที ตาย นะฮะ แม่งเสือกมายึดเรือเรา นิสัยไม่ดีนะฮะ นี้ จริงๆ รับไม่ได้ โอเค ถึงตรงนี้แล้ว โอเค เราจะเก็บของก่อนไหม เก็บของก่อนนะฮะ มองเห็นเพลงใน กองขาวขอละ ไม่ได้ กองนี้ขอละ โนโล โนโล โอ้ย ไอ้ผลนี้อีกแล้ว นะ ไม่ค่อย ค่อนข้างแบบกะโหลกเป็ดมาก กะโหลกเป็ดจริง นี่ของผลของอะไร คาเกะ คาเกะ เฮ้ย คอลลาเกะหรือเปล่า ทุยไม่ใช่นะฮะ แดกแม่ม อ๋อ ผลของไอ้นี่ครับ อะไรวะ ไอตัวที่มัน มัน มันอะตัวเงาอะ เออ ที่เพกก่อนที่จะไปนิวเวิร์ป่ะ น่าจะใช่นะฮะ มันชื่ออะไรวะ จริงๆ นี่ โอเค พ่อมีไต โอเค ก็คราวนี้ถ่ายมากี่นาทีแล้ว ไม่รู้นะฮะ ก็ ผมขอไปขุดทองก่อนแล้วกัน นะฮะ อีก็รู้ๆกันอยู่ว่าใช้มอดเอ็กเลย <laughs> อุ้ยโคตรเกรียนเลย โอเค เดี๋ยวผมอาจจะมีเล่นหลังไมค์มากนะฮะ ก็มันเพลินจริงๆ มันเพลินจนแบบสนุกอะ ชิวๆนะฮะ โอเค ก็ part นี้ขอพักไว้เพียงนี้ก่อนนะฮะ อาจจะสั้นเกินไปนะ ก็ นิดหนึ่งนะฮะ สั้นไป โอเค ก็ part นี้ขอจากลาเพียงนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe และกดไลค์เพื่อติดตามคลิปใหม่ไว้ด้วยนะฮะ โอเคครับ วันนี้บ๊ายบายครับ ก็คลิปออกทุกวันนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เสาร์อาทิตย์งดนะฮะ ก็เหมือนกันไปเรียนเองนั่นเองนะฮะ ก็ ส่วนช่วงเปิดเทอมเนี่ย ผมจะลงเสาร์อาทิตย์นะฮะ สลับกันนะฮะ โอเค ก็ขอบ๊ายบายเพียงนี้แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมเป็นร้อนในเจอปืนครับ ทุยไม่ใช่นั่นของพี่เอกเขานะฮะ เฮ้ย โอเค ไว้แบบนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ก็นี่เป็นช่วงแถมแล้วกันนะฮะ ก็ อย่างที่บอกไปนะฮะ ผมก็จะไปเล่นหลังไมค์นั่นคือไปหากล่องเล่นนะฮะ ซึ่งผมเดินไปเปิดแมปเล่นนั่นเองนะฮะ โอเค ไม่ได้เดินดิ ขับเรือไปเปิดแมปเล่นนะฮะ โอเค ก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็กล่องทองค่อนข้างจะหายากนะฮะ มันส่วนใหญ่จะพบได้เรือใหญ่นะฮะ ไม่ส่วนใหญ่ดิ แม่งพบได้เรือใหญ่เท่านั้นอะ ไอ้กล่องทองอะ โอเคนะ ดู เราจะมาดูกล่องขาวกันนะฮะ ได้อะไร ไม่ได้ตั้งตีเลยเลยนะฮะ กล่องขาวอีกอันนะฮะ ขอละ กูขอ กูไหว้เลย นะฮะ อืม เฮ้ย สองผลในกล่องเดียว โอเคนะ เดี๋ยวผมค่อยไปหาข้อมูลว่ามันคือผลอะไร นี่ผลนะฮะ ก็ เก็บไว้ โอเค ก็มาเปิดยาวๆเลย อ่า เปิดกล่องนี้มั้ง อ่า เก็บไว้นะฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปหาเอา โดลุ โดลุ ผลดนตรีอะไรไม่รู้นะฮะ เก็บไว้ กล่องทองแล้วนะฮะ ก็เป็นโอกาส <laughs> อันดีเลยสำหรับกล่องทองสองกล่องนะฮะ โอเค นะฮะ สองกล่อง หนึ่ง สอง สาม อืมฮึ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 ม ต้องทิ้งไปรอบนะครับ อ่า อ่า กองนะ กอง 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 แล้วก็ใจคลิกขวาหนึ่ง เพื่อ <laughs> อะไรไม่รู้ ผลของเอสครับ ผลของเอส ผลของเอส เอสเค โอเคนะฮะ เปิดกี่กล่องไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ เอ่อ ผลทองสองกล่อง แล้วก็ขาวสอง สามกล่อง แล้วก็ ไม้สามกล่องครับ ก็ได้มาทั้งหมดนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมา โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำไว้ใต้คลิปนะว่าเป็นผลของใครบ้างนะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยดูวันพีซเท่าไหร่นะฮะ รู้แต่เนี่ยผลของเอสเพิ่งดูตอนอะไรวะ สามพี่น้องอ่ะมันเป็น The Movie ก็ เอ่อ ซาโบมันไปชิงผลนี้มานะฮะ โอเค เป็นผลที่อยากได้อยู่นะฮะ แต่ไม่ได้ แต่ไม่ใช่เท่าคุมะกะลอกูนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างเทพนะพวกนี้ โอเคก็ขอจากลาเพียงนี้แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปใหม่ก็ติดตามพรุ่งนี้กันละกันนะฮะ ก็จะถ่ายมาดูให้นะฮะ ก็อันนี้ก็ขอจากลาเพียงนี้แล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นวินต่อแล้วนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนี้แล้วกันนะครับ ก็มาเป็นช่วงแถมเฉยนะฮะ ก็ให้ดูการเปิดของว่าจะได้เรื่องตีอะไรบ้างนะ โอเค มาเปิดกุญแจ กุญแจเหลือดอกเดียวครับ มีกล่องไหม มีกล่องเรา โอเค กล่องท้ายแล้วนะ เปิดแม่งไม่ได้ตั้งตีเลยนะ โอเค ขอจากลาพรุ่งนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปหน้านะ บ๊ายบายพรุ่งนี้แล้วกันนะ ก็รอพรุ่งนี้แล้วกันคลิปหน้านะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ชอบตรงไหนก็กดชอบก็กดไลค์ด้วยนะฮะ ก็ผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกเบนซ์ทุกไลค์และทุก Subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับพัน Subscribe นี่ขอบคุณมากเลย โอเค บ๊ายบาย